สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีธนูนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนตุลาคมปี 2564 เรามาเริ่มที่งานก่อนเลยนะคะ นะ ในเดือนนี้รู้สึกว่าคุณจะดูเหนื่อยๆนะคะ ดูเหมือนแบบไม่ไหวลืมหูลืมตาไม่ขึ้นแล้วอะไรอย่างนี้นะ ในบางท่านก็นั่งรอลูกค้าก็ใจเย็นๆหน่อย นะ เดี๋ยวก็มาเอง นะคะ ในบางท่านทำงานประจำนะก็จะรู้สึกว่าตัวเอง อยากจะรีแลกซ์อยากจะพักผ่อนเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้ววันนี้อะไรอย่างนี้ นะ <laughs> อย่าไปมองว่าตัวเองแย่เหนื่อยอย่างนั้นให้มองว่าเราฮึดค่ะ เราสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมองมุมกลับที่ตัวเองกำลังเป็นอยู่นะ แล้วมันก็จะดีขึ้นมาเอง นะคะการเงินของคุณโอเคดีมาก การเงินดีมากเลยมาจากความขยันมาจากการทำงาน นะคะ อย่าลืมทำตัวให้ดูดีนะคะบางคน ท่าทางดูเพลียๆเหนื่อยๆก็ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวให้มันดูดีไว้ก่อนนะคะเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเนี่ยไม่ใช่ดูห่อเหี่ยวดูเฉาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมัน เพลียมันเปลี้ยมันไม่ไหวอะนะ กับงานที่เข้ามากับเงินที่เข้ามา มันอดไม่ได้ใช่ไหม พอยุคนี้สมัยนี้เรามีงานทำเนาะเราต้องทำอะ ดีกว่าไม่มีงานทำไง ทุกสาขาอาชีพนะคะ นะ การเงินคุณดีเยี่ยม เยี่ยมมากๆด้วยค่ะ นะ คือคุณเป็นคนที่ใจบุญสุนทานเอาง่ายๆแล้วก็คุณก็จะได้รับการตอบกลับมาแล้ว นะคะ นะ เรามาดูเรื่องสุขภาพสุขภาพของคุณในเดือนนี้อย่าละเลยเรื่อง New Normal นะคะ ระวังเอาไปติดญาติผู้ใหญ่ที่บ้านด้วยเอาไปติดครอบครัวอีกระวังนะคะ ต้องเตือนไว้ก่อนนะคะเพราะว่าขึ้นมาแล้วนะคะเพราะว่า หนึ่งตัวเราเอาไปติดครอบครัวหรือครอบครัวเอามาติดเราแล้วก็อยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ยนะ ระมัดระวังนะคะ ย้ำเตือนกันทั้งครอบครัวเลยก็ได้นะคะในเดือนนี้นะเดือนตุลาคมนี้นะ ถ้าหากว่าเดือนนี้มันไม่เกิดกับเราแล้วมันก็จะผ่านพ้นไปค่ะ แต่มันขึ้นมาอย่างนี้ก็ ต้องระมัดระวัง แต่มีโอกาสไหมโอกาสที่จะรอดมีค่ะเพราะวิวขึ้นนะคะกงล้อแห่งโชค Wheel of Fortune ขึ้นค่ะ มีโอกาสรอดแต่ขึ้นอยู่กับที่ตัวคุณและคนในครอบครัวของคุณเอง นะคะ อย่างอื่นโอเคนะคะอย่างอื่นโอเคนะคะ อ่ะคนโสดเลยดีกว่า คนโสดในเดือนนี้มีเกณฑ์พบเจอคู่มีเกณฑ์การครองเรือนค่ะ นะคะวิธีการพบเจอคู่ของคุณล่ะทำยังไงทำงานค่ะลุยงานค่ะไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานอดิเรกลุยอย่างเดียว <laughs> และคุณจะเจอคู่ที่มากับงานที่คุณทำนั่นแหละ นะคะ ส่วนท่านที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว มีลูกเต้าแล้ว การที่คุณไม่ได้สนใจใยดีกับแฟนคุณมากเท่าไหร่นั่นแหละ มันจะมาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกัน นะคะพอมีปัญหาปุ๊บ ก็ อย่างที่บอกไปคุณเคยสนใจไหมใส่ใจไหมอ่ะ เพื่อนสนิทแฟนคุณชื่อว่าอะไร ไม่รู้ แฟนคุณชอบสีอะไรไม่รู้ แฟนคุณชอบกินอาหารประเภทไหนไม่รู้ ถึงขนาดนี้นะคำขอโทษมันจะไม่มีความหมาย นะคะถ้าหากทะเลาะกันเนี่ยก็ใช้เวลาหน่อย ในการตื้องอนนะคะ คือคนนี้มันเป็นคู่ของคุณไงคะก็อยากจะให้คุณรักษาเอาไว้ นะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนเอาใจใส่แฟนอยู่แล้วก็ คอยยังชั่วไปค่ะ เรื่องการมีก๊งมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็ น่าจะ แค่กระชุ่มกระชวยหัวใจอะไรอย่างนี้นะคะ นะ อ่ะ มาเรื่องที่จะติดติ้งในหน้าไพ่นี้ เอาที่ตัวคุณเลยดีกว่า นะคะเรื่องการดูแล รักษาสุขภาพของตัวเองนะคะว่า จะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน จะลุยดะกับงานเลยหรือเปล่า โดยไม่สนใจอะไรเลยหรือเปล่า นะคะสนใจทางบ้านสนใจครอบครัวด้วยนะคะ ว่าการที่เราลุยงานขนาดนี้แล้วเราละเลยเรื่องการ ดูแลตัวเองเรื่องของ New Normal นะคะตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้วางเอาไว้ จะทำให้เราเป็นคนที่ นำพาครอบครัวเราไปสู่อย่างนั้น นะคะ ถ้าหากไม่เกิดขึ้นกับคุณคุณไม่เป็นอะไรก็จะเกิดกับญาติผู้ใหญ่ ถ้าหากท่านไม่ล้มป่วยเข้าโรงพยาบาลกระทันหันก็จะติดเชื้อโควิดนี่แหละค่ะ นะคะ ในเดือนนี้คุณอย่า กระมิดกระเมี้ยน กระเสียดกระสนนะเงินทองอะไรก็ คือโอเคคนเรามันแบ่งเก็บได้ใช่ไหมคะแต่ว่าในบางเรื่องไม่ควรจะตระหนี่ถี่เหนียวมากจนเกินไป นะ ทุกเรื่องอะในเดือนนี้คุณอะ เหมือนคุณจะ คิดมากอะ จะทำนั่นนิดจะทำนี่หน่อยก็ เหมือนจ้ำจี้จ้ำไชเหมือน จู้จี้จุกจิกอะ อะไรไม่รู้นะ ประมาณนี้นะมันจะทำให้คนดู เหมือนคนที่คุณเคยเห็นคนที่เขาตะหนีทีเหนียวแล้วเขา จะซื้อไม่ซื้อจะใช้ไม่ใช้อ่ะนะเป็นอย่างนั้นในเดือนนี้คุณจะประมาณนั้น นะ มันก็ดีนะคะแต่อย่าให้มันออกมาน่าเกลียด เท่านั้นเอง นะคะ เนี่ยเรื่องที่จะติดติงมีแค่นี้ เรื่องคู่ก็น่าจะเคลียร์กันได้นะน่าจะเคลียร์กันได้นะคะ นะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ